รักครับ
รักสงขลานะลูก
ลุงก็มีความรักใน ตัวของจังหวัดสงขลาอยู่แล้วครับ
รักสงขลามากครับ
เราก็ต้องรักแน่นอนอยู่แล้ว
รักสงขลา
รักครับ รักครับ
เราเป็นคนที่นี่โตมาที่นี่ก็ เราก็ประทับใจในเรื่องสงขลาเป็นเมืองน่าอยู่ เป็นเมืองที่ มีความสงบ แล้วก็ร่มรื่นมันอากาศดีแล้วก็อาหารอร่อย
เป็นบ้านเกิดแล้วสองสงบ สงขลานี้เป็นเมืองที่สงบอยู่
อยากจะให้ มีความฝันว่าอยากให้ เมืองสงขลาเนี่ยเจริญก้าวหน้า ต่อไปนะครับผม
เพราะสงขลาเป็นเหมือนลมหายใจของสิ่งดีงามที่รวบรวมกันอยู่ให้เราได้มีชีวิตครับ
อันที่หนึ่งคือ เรื่องบ้านสิ่งปลูกสร้างที่เป็น ถาวรวัตถุเนี่ย มันก็มีการรื้อ มีการผุพังไปตามกาลเวลาเพราะว่าบางครั้งเจ้าของบ้าน เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ เขาอยู่กรุงเทพก็อาจจะไม่ได้มาดูแล แล้วก็ไม่ได้ให้ใครดูแล มันก็เลยเกิดจากทำให้มันพังไปตามอายุ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือทางราชการก็ไม่ได้ให้ความสำคัญนัก กับการบูรณะ ไอ้ เรื่องราวของความเป็นมาของเมืองเก่า
รถเยอะมากขึ้นอ่ะ ความเปลี่ยนแปลงรถเยอะขึ้น ถนนจะไม่มีให้รถวิ่งแล้ว นั่น นี่คือความเปลี่ยนแปลงนะ
ก็มีอาคารบ้านเรือนที่ สร้างขึ้นมาใหม่อยู่หลายหลังคาเรือน อย่างเช่นถนนนางงาม ซึ่งอยู่ที่หัวถนนก็มีการสร้าง อาคารขึ้นมาใหม่ 5-6 หลัง แล้วก็ เขาได้อนุรักษ์ความเก่า ของ สถาปัตย์คือใช้หน้าต่างแบบ สถาปัตย์ชิโนยุโรเปียนให้กลมกลืนกับย่านเมืองเก่าครับนะ ถนนหนทางนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม แต่ที่ เปลี่ยนแปลงก็คือถนน นางงามกับนครในซึ่งตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นถนนคอนกรีตไปแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนใช้ยางมะตอย
สภาพปัจจุบันนี้ก็ ส่วนหนึ่งก็ไม่สามารถจะอยู่ในที่เดิมได้ เจ้าของบ้านหลายหลังก็ ย้ายที่ไปอยู่ที่อื่น แต่สภาพบ้านก็เลยให้เขาเช่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอุปสรรคทำให้มีการเปลี่ยนแปลงก็คือไม่ว่าจะเป็นด้านของการอนุรักษ์ การหวงแหน ก็จะทำให้ มีความผูกพันน้อยลง จึงเป็นเหตุทำให้ กลายเป็น สถานที่ที่เราค่อนข้างเป็นห่วงว่าในอนาคตจะมีใครเข้ามาเชื่อมต่อเพื่อให้มรดกที่สวยงามเหล่านี้อยู่
รู้สึก ในเรื่องของบ้านเนาะหรือว่าสิ่งปลูกสร้างรู้สึกเสียดาย เพราะว่า ถ้าเราไม่รักษาไว้เนี่ยสร้างใหม่มันก็จะไม่เหมือนเดิม ทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม
ก็กังวลอยู่นะครับ เนื่องจากว่าการเดินไปสู่ความเจริญที่ทุกคนพยายามมุ่งหวังนี่จะมีตึกรามบ้านช่องขึ้นมาเนี่ยกับการที่กลุ่มหนึ่งพยายามที่จะเดินไปสู่การอนุรักษ์ให้เมืองมันอยู่ มันก็จะสวนทางกัน
เสน่ห์จริงๆก็คืออาคารสถานที่เนาะ ความเป็นชุมชน แต่ว่าของเราเนี่ยความเป็นชุมชนยังขาดไปนิดนึงความเป็นชุมชนเราจะไปจะจุกอยู่ที่ถนนนางงาม แต่ตรงนครนอกนครในเนี่ย มันจะขาดความเป็นชุมชนเพราะมีร้านน้อย
หนึ่งทะเลนะเพราะว่ายายนี่ไปที่ไหนยายก็ดูแล้ว ทะเลที่สวย ยายว่าสงขลาสวยสุดๆที่สงขลานี่ถนนนางงามนี่มีอาหารอร่อย ทั้งขนมและทั้งอาหารอร่อย นี่
อันดับแรกคือบ้านเรือน อาคาร ต่างๆของย่านเมืองเก่าไม่ว่าจะเป็นนครนอกนครในนางงาม ก็ยังคง เป็นอัตลักษณ์คงเหมือนเดิมอยู่ครับผมใน สถาปัตย์ชิโนยุโรเปียน แล้วก็เป็นเก๋งจีน ซึ่งถนนนครในนี้จะเป็นเส้นที่ น่าท่องเที่ยวมากคือน่าศึกษา เพราะว่าจะเป็น เป็นอาคารเก่าซึ่งชาวจีนฮกเกี้ยน เข้ามา อยู่ถนนนครอาศัยนครนครในแล้วก็สร้าง อาคารบ้านเรือนให้เป็นแบบจีนๆนะครับลูกๆลองไปมองดูแล้วเป็นแบบจีนไปเลยเสน่ห์ของ อาหารการกินก็คือถนนนางงามซึ่งถนนนางงามเส้นนี้เป็น ย่านการค้า ซึ่งจะมีของ อาหารอร่อยขึ้นชื่อ หลายร้านไม่ว่าจะเป็นเกียรติฟั่น ร้านโจ๊กเกาะไทยนะแล้วก็ยังมี ก๋วยเตี๋ยว ใต้ลงนิ้วนะครับผมแล้วยังมีร้านแต้ภัตตาคารร้านแต้พวกนี้นะครับไอติมโอไอติมยูพวกนี้ก็คือเป็นของกินที่ คน จาก ต่างจังหวัดนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างประเทศก็แวะมาเพื่อชิมอาหารที่นี่ครับผม
เมืองเก่านี่ส่วนมากเสน่ห์ของเมืองเก่ามันก็จะเป็นโบราณสถานนะครับเป็นสถาปัตยกรรมที่จริงเมืองสงขลาเนี่ยถ้าลูกได้ เดินดูในบางที่เนี่ย มันคล้ายๆกับเมืองไอ้ฮอยอันของเวียดนามมากเลย นะครับทีนี้ไอ้ฮอยอันของเวียดนามมันก็สามารถจะเสนอเข้าไปสู่เมืองมรดกโลกได้แล้ว นะครับสถาปัตยกรรมเหล่านี้มันเป็นสถาปัตยกรรมซึ่งเป็นตัวผสมผสานของจีนกับของชิโนซึ่งเป็นถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายที่ให้เห็นอยู่ที่หลงเหลืออยู่นะครับถ้าเราจะพยายามที่จะไปมองมัน แต่การที่เราจะเดินไปสู่ให้เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวให้คนได้หันมาสนใจตรงนี้ก็เริ่มต้นจากเยาวชนของเรานี่แหละก่อนนะครับตอนนี้กำลังจะปูพื้นไว้ให้เยาวชนเนี่ยได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ตรงนี้ก็อยากให้ลูกได้มองไปอนาคตข้างหน้าว่าถ้าเกิดว่าเมืองเราเนี่ยถนนหนทางสะอาดมีบ้านเมือง มีสถาปัตย์เก่าๆสวยงามดั้งเดิมมีอายุเป็นหลายๆร้อยปีเนี่ยนะครับแล้วก็มีผู้คนจาก ต่างแดนจากต่างชาติเนี่ยเดินมาดูชมเมืองเราและเกิดความประทับใจให้เหมือนกับที่ถ้าเราไปที่มะละกาเห็นไหมครับฝรั่งมาเดินเต็มเลยชมเมืองก็ที่เป็นเมืองเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับถ้าวันนั้นมาถึงเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะมีความภาคภูมิใจร่วมกันว่าสิ่งที่ดีงามของจุดตรงนี้จากบรรพบุรุษเราได้สร้างไว้เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้คนต่างชาติ มาชมแล้วก็มีความประทับใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับเราชาวสงขลานะครับ
อยากให้ น้องๆรุ่นหลังเนี่ย ให้ความสนใจกับ เนี่ยเมืองเก่าเพราะเราอยู่ที่นี่เราเกิดที่นี่เราก็ต้องอนุรักษ์ ดูแลถึงแม้ทุกอย่างมันไม่ใช่ทรัพย์สินของเราแต่มันเป็นสมบัติ ส่วนรวมมันเป็นภาพโดยรวมเพราะฉะนั้นอยากให้ ให้ดูแลตรงนี้ อนุรักษ์ ป้องกันอย่าให้มันเสื่อมสลายไปมากกว่านี้ นะฮะเพราะว่า ทุก สถาปัตยกรรมจะบ่งบอกถึงความเจริญในอดีต ถ้าเกิดมัน ทรุดพังลงไปเรื่องราวมันจะไม่ต่อเนื่องไม่ประติดประต่อ มาละอาคารหลายๆหลังที่รื้อไปก็รู้สึกเสียดาย
เด็กรุ่นหลัง ก็ดูไว้ตอนนี้อ่ะลูกแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราศึกษาไปในตัวนะลูกนะว่าเนี่ยตอนเราอายุขนาดนี้ ว่าเนี่ยเขาเป็นแบบนี้พอโตในสิ่งที่ว่า ไม่ควรเนี่ยเราก็ไม่อยากทำ ยายคิดว่าแบบนั้นคือว่าเราเห็นในสิ่งอะไรที่เราไม่ชอบตอนอายุขนาดนี้พอโตแล้วเราก็ไม่ควรทำ
อยากให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะเยาวชนรุ่นหลังหลังเนี่ย ช่วยกันนะ อนุรักษ์ อาคารเก่าๆของย่านเมืองเก่านี้ให้คงสืบต่อไปเพื่อรุ่นลูกหลานรุ่นลูกรุ่นหลานจะได้ มองเห็นถึงได้เห็นอาคารเก่าๆนี้ต่อไปไม่ใช่ว่าพอรุ่นหลานๆเกิดขึ้นมาแล้วเป็นอาคาร5 ชั้น 6 ชั้นหมดไม่สวยงามก็อยากให้ รุ่นลูกรุ่นหลานและหน่วยราชการเนี่ย เข้ามาดูแลรักษา แล้วก็อนุรักษ์อาคารเก่าๆไว้ให้คงสภาพเดิม
อยากจะให้เยาวชนรุ่นหลังๆเนี่ยหันมาสนใจนะครับวัฒนธรรมสนใจสถาปัตยกรรมของเมืองตัวเองให้มากขึ้นโดยเฉพาะเมืองสงขลาเนี่ยลูกถ้าได้ย้อนยุคกลับไปนะครับ ไม่ใช่มีอายุแค่ 200-300 ปีที่ตรงนี้นะครับลูกมันมีมาเป็นพันๆปีเพราะฉะนั้นตรงนี้อะไรที่เกิดขึ้นในเมืองสงขลาเนี่ยครูอยากจะให้เยาวชนได้มีส่วนในการรับรู้นะครับนี่ถ้าถามว่าในเมืองเก่าสงขลาของเราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นในขณะนี้ในช่วงอันสั้นนี้ก็น้อยคนนะครับที่จะเข้าใจเช่นเราจะเอาสายไฟฟ้าลงดินเพื่อเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นเมืองที่เป็นเมืองสีเขียวเมืองสะอาดเหมือนกับเมืองมรดกโลกของเขาถ้าทุกคนได้ให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะครับครูเชื่อว่าไม่นานมากเนี่ยเมืองสงขลาก็จะเป็นเมืองที่มีความสุขของคนมาเที่ยวแล้วก็สงบแล้วก็เงียบและเมื่อถึงวันนั้นเมื่อนักท่องเที่ยว มาเดินดูความงดงามของเรานะครับ กลางค่ำกลางคืนแล้วชื่นชมเมื่อวันนั้นนะครับเราจะรู้ว่าความภูมิใจของเราซึ่งเป็นเยาวชนที่ต้องร่วมกันในการดูแลเนี่ยก็จะภูมิใจในชาติ
สงขลากันไหม
ของเราด้วยในอนาคตตลอดทั้งบ้านเมืองของเราครับ
สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม ลองชิมเต้าหู้ยีเต้าคั่วมีหรือขนมไข่ ไอลศครีมไข่แข็งถั่วเขียวครองแครงข้าวมันแกงไก่ ข้าวฟ่างข้าวเม่าข้าวยำโรตีเหนียวดำซาลาเปาลูกใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้โรงงิ้วใครอย่าแซงคิ้วแม่ค้าแกปากไว